สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอาพาพี่น้องมาเบิ่งอันนี้ ไอ้เขียวๆอยู่ในน้ำพี่น้องว่าหยังเนี่ยอ่าคันเบิ่งเพื่อนๆนะหลายท่านอาจจะบอกว่าโอ้ยแหนแดงฮู้จักดีท่าน แต่จริงๆแล้วเดี๋ยวจะเอามาให้เบิ่งใกล้ๆว่ามันแม่นแหนแดงบ่ นี่พี่น้อง ไม่ใช่แหนแดงนะครับบ่แม่นแหนแดงเด้อเขาเอิ้นว่าแหนเป็ดเล็กนะครับพี่น้องหลายท่านที่เพาะแหนแดงนะครับ อ่าจะมีตัวนี้ปนมานำอยู่เรื่อยนะครับถ้าหากเลือกบ่ดีหรือหรือแหล่งพันธุ์บ่ดีนะครับ จะมีตัวนี้ปนมานำนะครับพี่น้อง ฉะนั้นถ้าหากพี่น้องเพาะแหนแดงแล้วก็มีตัวนี้ขึ้นมาแซมนะแหนแดงพี่น้องจะปนเปื้อน เวลาเอาไปขายหรือเอาไปใส่คันเอาไปใส่เองไม่มีปัญหาดอก แต่ถ้าเอาไปขายล่ะลูกค้าจะบอกว่าโอ้ยปนปานนี้ก็ยังเอามาขายอยู่เนาะผมว่านะครับนี่คือแหนเป็ดเล็กนะครับพี่น้องนะครับ นะครับเป็นปุ๋ยได้บ่เป็นได้นะครับพี่น้องเป็นอาหารสัตว์ได้บ่เป็นได้นะครับถ้าจะพูดถึงว่าถ้าจะ เพาะเพื่อเป็นอาหารสัตว์โดยเฉพาะอาหารป่าสวยงามหรืออาหารเป็ดอาหารไก่นี่นะครับพี่น้อง แนะนำว่าแหนเป็ดนี่จะมีโปรตีนสูงกว่าแหนแดงนะครับพี่น้อง จะมีโปรตีนสูงกว่านะครับพี่น้องนั่นก็คือ แหนเป็ดนี่จากการวิเคราะห์วิจัยของเอ่อ <coughs> ทางนักวิชาการมาแล้วเพิ่นก็บอกว่าอ่าน้ำหนักสดกับน้ำหนักแห้งนะครับน้ำหนักสดนี่มีโปรตีนอยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเป็นแหนเป็ดแห้งจะมีโปรตีนสูงถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่แหนแดงนะครับอ่าแหนสดน้ำหนักน้ำหนักสดนะครับมีโปรตีนประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่า แหนแดงแห้งนะครับอ่าน้ำหนักแห้งจะมีโปรตีนอยู่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งต่ำกว่าแหนเป็ดนะครับฉะนั้นถ้าหากจะเพาะเป็นอาหารปลาอาหารอ่าสัตว์อาหารเป็ดอาหารไก่ แนะนำให้เพาะแหนเป็ดโดยเฉพาะแหนเป็ดเล็กนะพี่น้องเนาะนี่นะครับ มันแม่นเห็นเป็ดอยู่นี่เลยว่าแหนเป็ดได้บ่แม่นนะครับเขาเอิ้นแหนเป็ดนะครับเป็นยังไงเอิ้นแหนเป็ดที่ สมัยก่อนมันมีอยู่น้ำห้วยน้ำห้องทั่วๆไปเป็ดลงไปเล่นน้ำแล้วมักกินโอ้แหนเป็ดผมว่า <laughs> คือว่าน่าจะเอิ้นจังซั่นเนาะนะครับ นะครับในแง่ของปุ๋ยนะครับพี่น้อง แหนเป็ดนะครับเมื่อมีโปรตีนสูง นะครับไนโตรเจนก็ย่อมจะสูงเหมือนกันแต่ที่ด้อยไปกว่าแหนแดงนั่นก็คือมันบ่สามารถตึงไนโตรเจนได้นะครับพี่น้อง มันบ่มี แอนาบินา นะครับพี่น้องบ่มีสาลายสีเขียวแก้มน้ำเงินอยู่ในโพรงใบคือจังแหนแดงนะครับจึงตรึงไนโตรเจนไม่ได้แต่ในตัวของมันสามารถ ดูด ซับธาตุอาหารเนี่ยเข้าไปเลี้ยงตัวมันแล้วก็แปร เปลี่ยนไปอยู่ในรูปของไนโตรเจนนะครับได้นะครับ <coughs> เอาไปเป็นปุ๋ยก็ได้แต่หากถ้าจะเอาเป็นเป็นปุ๋ยนั่นก็ค่อนข้างจะยากในตรงที่ เพื่อมันสิพอนะครับนะครับเพราะว่ามันมีขนาดเล็กนะครับ ตัวที่พ่อกิโลพ่อตันพ่อหมื่น <laughs> นะครับก็ขึ้นแหนแดงนะครับ อีกทีหนึงการขยายพันธุ์ก็ถ้า จะว่าไปแล้วก็จะเลื่อนเติบโตเร็วสู่แหนแดงบ่ได้นะครับแต่ที่ เหมาะที่สุดก็คือเป็นอาหารปลาสวยงามเมื่อเช้านี้ชาวทุ่งได้ตักไปให้ปลาอยู่อ่าง นะครับเขียวเต็มหนางเสร็จละ ตกบ่ายมาเกี่ยงตับบ่ยังจักอันแสดงว่าปลาสวยงามมักกินโดยเฉพาะปลากินพืชอย่าว่าแต่ปลาสวยงามปลาทั่วไปก็กินปลานิ่นปลาในปลาตะเพียนกินเบิดนะครับ นี่คือแหนเป็ดนะครับ นิสัยของเขาเขาก็มักอยู่น้ำนิ่งๆอ่ามีแสงแดดลำไรนะครับก็คือนี่ นี่ถือแดดบ้างไม่ถือแดดบ้างนะครับแล้วก็น้ำนิ่งๆนะครับพี่น้อง พี่เกษตรกรและท่านนิยมนำไปบำบัดน้ำเสีย นะครับเนื่องจากว่ามันสามารถดูดซับธาตุอาหารได้ดี นะครับ มีการเปลี่ยนแปลง เป็นไนโตรเจนสะสมในตัวเออเป็นไนโตรเจนเป็นโปรตีนสะสมในตัวของมันสูงนะครับจึงเฮ็ดให้น้ำบริเวณที่เขาอยู่ที่มันอยู่นั่น ใสสะอาดนะครับพี่น้องนี่แต่กี้น้ำนี่เขียวลืมๆเนี่ยนะครับ พอเอาแหนเป็ดมาปล่อยใส่แล้วปรากฏว่าน้ำใสขึ้นพี่น้องก็สามารถบำบัดน้ำเสียได้เนาะสำหรับแหนเป็ด เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอยู่นี่นี่ นะครับ ขอให้มีน้ำนะครับพี่น้องขอให้มีน้ำเขาสามารถ จะเริ่มเติบโตได้เลยนะครับ แม้แต่หลบอยู่ในพุ่นก็ยังมีได้พี่น้องเนี่ยอยู่ในอ่างบัวนะครับพี่น้อง อันนี้น้ำแห้งนี้จากนะครับ น้ำแห้งนี้จาก ถ้าทุ่งเอาลองเอาไปให้ปลาสวยงามกินเบิ่งปรากฏว่าเบิดนะครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาสวยงาม อันนี้ปลาสวยงามคือตัวนี้เอามาพักไว้บ่อนี่นะ เอาแหนเป็ดมาปล่อยลงใส่นี่ปรากฏว่าเบิดนะครับมีเศร้าจนน้ำเขียวเต็มเขียวเต็มน้ำอยู่ ตกคำมาเซ็ตตับ นี่ก็บ่โดนบ่เกินสิบนาทีเซ็ตตับคือกัน นะครับเป็นอาหารของปลาโดยเฉพาะปลาสวยงามนะพี่น้องเนาะมีโปรตีนสูงอ้วนนะขวัญใจชาวทุ่งตักให้กินคนมีแต่ตัวเป็นตะปิ้ง มีแต่ตัวเป็นตะปิ้งบักขาวๆให้เป็นตะปิ้ง อันนี้ก็เป็นตะปิ้ง เนื่องจากมันอ้วนได้โปรตีนจากแหนเป็ด ฉะนั้นถ้าจะเอาไปเลี้ยงเป็นอาหารสัตว์แนะนำเลยแหนเป็ดเหมาะสุด ถ้าจะเลี้ยงเป็นปุ๋ยเพราะเป็นปุ๋ยก็แหนแดงเหมาะสุดเนาะนะครับคุณสมบัติ หรือประโยชน์ของเขาก็ แตกต่างกันไป นะครับผู้บางท่านเห็นแหนเป็ดปนมาอารมณ์เสียจริงๆแล้วเขามีประโยชน์นะครับพี่น้องมีประโยชน์ในแง่ของอาหารสัตว์นะครับ สำหรับในบ้านเอออยู่ในบ้านเฮานะครับแหนเป็ดมีอยู่สองประเภทก็คือแหนเป็ดเล็กกับแหนเป็ดใหญ่นะครับพี่น้อง นะครับแต่ที่ปลานิยมกินดีก็คือแหนเป็ดเล็กเนื่องจากว่ามันมีขนาดเล็กใบเรียบ กินง่ายหลมปากมันเอาเถอะขันแหนเป็ดใหญ่หรือไอ้แหนแดงนะครับก็เป็นอาหารเป็ดอาหารปลาได้คือกันแต่มันบางทีมีขนาดใหญ่ปลาอาจจะกินยากแต่แบบนี้เนี่ย ใบละคำละคำละคำพอดีเลยเหมาะที่จะเลี้ยงเป็นเพาะเป็นอาหารปลานะครับ สำหรับ แหนเป็ดเล็กนะพี่น้องเนาะเนี่ยนะครับนี่นี่นี่ นะครับขยายพันธุ์กันง่ายพี่น้องเนี่ยเอามือส่วนไปสิล่ะไปปล่อยใส่แหล่งน้ำที่พี่น้องมีเนี่ยบ่โดนเต็มน้ำนะครับแหนเป็ดเล็ก โปรตีนสูง คนกินได้บ่ลองดู เพื่ออ้วนคือปลา <laughs> อย่าว่าได้อละมืออื่นซิดประกองดอง <laughs> เศร้าทุ่งตายโคโลกินแหนเป็ดวะอ่ะปลากินได้คนก็ต้องกินได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับเมื่อนี้เห็นก็เลยเอามาฝากพี่ฝากน้องเพื่อบางท่านเอาแหนแดงมาเลี้ยง ดันได้แหนนี่ก็อย่าไปตกใจอย่าไปถิ่มเขามีประโยชน์ที่กันพี่น้อง อาหารไก่อาหารปลานะครับอาหารเป็ดก็ได้นะครับ เป็นการเสริมโปรตีนเนื่องจากมีโปรตีนสูงถึง ยี่สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีการวิเคราะห์วิจัยของ นักวิชาการเอาแหนเป็ดนี่แหละไปแทนกากถั่วเหลืองซึ่งมีราคาแพงนะครับก็มีแล้วซึ่งโปรตีนก็บ่ยิ่งย่อนไปกว่ากันนะครับพี่น้องเอ้า ขวัญใจชาวทุ่งจะมีบ่จะล่องขยายบ่ได้สิบ่ให้เบิด นะครับเอาพยางปูดีๆ เอาน้ำใส่ใส่อาหารลงไปกับแหนเป็ดแล้วปล่อย ไว้ถ้าเลี้ยงปลาเนาะนะครับเอาก็เรียกมาฝากพี่ฝากน้องท่านใดมีอยู่แล้วอย่าไปกำจัดนะครับเป็นประโยชน์นะครับพี่น้อง ขันหลายแท้ๆก็เฮ็ดเป็นปุ๋ยก็ได้เอาเอาเป็นส่วนผสมในปุ๋ยหมัก นะครับตากแห้งๆแล้วก็ผสมกับปุ๋ยหมักที่เขามีก็สามารถเพิ่มไนโตรเจนให้กับพืชได้คือกันนะครับพี่น้อง ให้ไนโตรเจนได้กับพืชคือกันอ่ะก็สูสีกับแหนแดงเนาะนะครับ บ่ต่ำกว่า สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับไนโตรเจนนะครับ แหนเป็ดเล็กเนาะพี่น้องเนาะนะครับอ่ะคลิปนี้คงจะพอพี่พอน้องเพียงเท่านี้คลิปหน้ามีอย่างดีๆจังพอกันไหมฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจครับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้องนะครับ มีสาระดีๆจะมาให้พี่ให้น้องเบิ่งให้เขาเมื่อนี้เอาเรื่องแหนเป็ดเล็กนะมาปั่นพี่ปั่นน้องว่าประโยชน์เขาจังไดนะครับบางท่านก็อาจจะได้มาโดยบังเอิญจะนะไปซื้อแหนแดงมาพ่อประดันได้แหนนี่ มันมีประโยชน์บ่เศร้าทุ่งบ่ปันฟังแหน่ขันบ่มีประโยชน์เตะเข้าป่าเนี่ยว่าซั่นเอามีเนาะพี่น้องเนาะมีประโยชน์ของเขาก็คือเป็นอาหารสัตว์เหมาะเป็นที่จะเป็นอาหารสัตว์อาหารปลา ดีกว่าแหนแดงตรงที่มันมีโปรตีนสูงนั่นเองนะครับพี่น้องคลิปนี้คงจะเท่านี้พี่น้องสวัสดีครับ